จ้าพี่น้อง <laughs> สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะกับดิฉันจงอางครางซอแจ้งหมอลำนามวิหกเมียหัวหน้านกพงศกรนะจ๊ะ เมื่อนี้มากกับแบบสถานการณ์กินยั่วค่ะ ในสถานการณ์แบบนี้เราจะมากินยั่ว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 กันนะคะ ปลดเรื่องความทุกข์ไว้นี่ค่ะ เห็นอย่างบ่นี่ นี่ นี่ จัดไปเลยค่ะ สองกระปุก สองกระปุก 120 บาท สองกระปุก 120 บาท หอยนางรมค่ะ หอยนางรมสองกระปุก 120 บาท คิดอยากค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่มพลังเซ็กจักหน่อย มื้อแลงสิออกแขกค่ะ ก็เลยต้องเพิ่มพลังเซ็ก ซีฟู้ดบ่ผ่านได้ไหมป้าเจ้า บ่มีผักค่ะ จะสิกินกับผักอีหยัง มีแต่ผักนี่ ผักเกษตร ใบชะพลู ใบมะกอก ผักไม่มีค่ะ ผักไม่มี ผักเป็นหยังคืออึดแท้บุ อ่ะ สองตัวยั่วๆ มันตัวน้อยเนาะ สามตัวไปเลยค่ะ สามตัว อยากกินแบบว่าใหญ่ๆ ส่ำฝ่ามือนี่แหม กระเทียมเจียว ทำไม บ่ยั่วปานใด พริกเผา นี่ ใส่กระเทียม กระเทียมเนียงเข้าไป หอมเจียวค่ะ หอมเจียว หอมเจียว นี่ ผักเกษตร ให้น้อยหน่อย ซื้อตื้มได้ผัก ถั่วพู พริกเผาบ่ผ่าน บักนาวบีบใส่จักหน่อย พริกเผาบ่ผ่าน ก็สิว่าบ่ผ่านติ พริกเผากระปุก มันบ่คือพริกเผาอันสดๆแหม บ่พริกเผาอีหยังก่อ พริกเผาถังแหม ถังอีหยัง ถังสีน้ำเงิน มันจั่งเลิศพริกเผานะ หอมเจียว กระเทียมซีกค่ะ กระเทียมซีก เสียดายเนาะ ไผอีสานหากินหน่วยใหญ่ๆยาก อยากกินหน่วยใหญ่ๆแหม ส่ำฝ่ามือนี่แหม บ่คือเดนมาร์ก ดูคลิปของคุณยายนาง คุณยายนางเดนมาร์ก หอยแมลงภู่เดนมาร์กนะ พริกขี้หนู พริกขี้หนู ดูคลิปของคุณยายนางเดนมาร์ก คุณยายนางเดนมาร์ก หอยแมลงภู่ส่ำฝ่ามือนี่ โอ้ บ่แม่นหอยแมลงภู่ โอ้ย เว้าผิด หอยนางรมส่ำฝ่ามือนี่ อันนี้อีหยัง สามตัวก็บ่พอคำ น้อยคัก สี่ตัวไปเลยค่ะ กระเทียมเงี้ยง กระเทียมเงี้ยง เงี้ยงกระเทียม พริกขี้หนู อ๋อ เดี๋ยว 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 หอมเจียว โปะนิดหน่อย แล้วก็ซีฟู้ด พริกขี้หนู เกือบถึง เสียดายมันตัวน้อยโพด คันตัวใหญ่ๆติคือสิหวานช่วย ช่วยด้วยพุ่นล่ะ พริกขี้หนู สองลูกไปเลย เอา หมดแล้ว พริกเผาหมดแล้ว เอาพริกเผาไม่เงี้ย แม่ม ตักบ่ได้ เพียงใดล่ะ พริกเผากระปุกช่วยกันช่วยกัน มาต่อต่อต่อ อยากตัวใหญ่ๆไหมพี่น้องอยากตัวใหญ่ๆซ้ำฝ่ามือนี่แหม่ผู้ใดสิพาไปกินเนาะ หาผัวฝรั่ง ซะบ่ เมืองนอกเขาเจ้าบ่กินกันเนาะ หมดไปแล้วกระปุกนึงล่ะ พริกขี้หนูสองหน่วยใส่เลย เผ็ดเผ็ดเผ็ด กระเทียม หนึ่งซี่ สองเงี้ยง สามเงี้ยง เนี่ย มาพี่น้องมา เลี้ยงใดนี่ลาดเลยบ่ งามครับบ่ ยอดผักเกษตร ยอดกฐินก็ งามครับบ่ อันนี้ยอดบักกอก บักกอกใส่ตำบักหุ่งแหม เห็นมันงามอยู่หน้าบ้าน เลิศ น้ำส้ม น้ำส้ม ลูกศิษย์ซื้อมาให้ ลูกศิษย์ซื้อมาให้ น้ำส้ม ขวดน้อยๆ ตาฮักตาฮักตะเปาะอยู่ อ่ะ ต่อค่ะ ต่อ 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 หมดไปแล้วหนึ่งกระปุก กระปุกใหม่ บัดนี้กระปุกใหม่ กระปุกใหม่ กระปุกที่สองค่ะ กระปุกสองนี่ตัวใหญ่จักหน่อย ตัวใหญ่จักหน่อย กระปุกที่สอง สองกระปุกจะไปอิ่มผู้เดียว งึดคัก บลานพูนเด้อ สะออนยอดผักเกษตร กฐินริมรั้วสูงขึ้นเรื่อยบ่า กระดังงาสูงเข้าประตู ตะวันชูคอนคอยอยู่ อันนี้ใบชะพลูก็เอามากินครับ ฮะ เลิศเลิศ หกครับ เลิศ คำสุดท้ายท้ายสุดก่อนสิไป ก่อนสิจากพี่น้อง ซุมเจ้าดาวดา ขอบคุณทุกการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดหัวใจรัวๆ นะจ๊ะ ฮักสู่ผู้สู่คนค่ะ